ค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้สาวอีสานจะพามาดูนะคะ ไร่มัน จากที่มันตอนนี้อายุประมาณ สี่ เดือนกว่าแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าจากที่ลินทำเนาะสาวอีสานใต้ทำทำคลิปมาก็จะเป็นอ่าสาวรสอันนี้จะให้มาดูว่ากับการที่เรานะคะปลูกมันตัวนี้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะสามไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะคะ จากแต่แต่ว่าปุ๋ยอ่า มูลสัตว์อะไรเราไม่ได้ใส่เลยนะคะ เรารองพื้นแค่สามไร่หนึ่งกระสอบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมาดูนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าไม่ได้โอบดินปลูกนะคะนี่จะเป็นการยักคิ้วนะคะ เพราะว่าระหว่างระหว่างร่องนี้มันจะห่างสักหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราโอบ อ่าระหว่างร่องมันจะถี่ขึ้น แต่นี้คือเราต้องการ นะคะ เราต้องการให้มันของเราได้ลงหัวดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจากการที่เราโอบแล้วก็ เราเรามามามาดูว่าจากการที่เราโอบตอนที่เราปลูกตอนนั้น แล้วก็มาเปลี่ยนว่าตัวนี้เป็นยักษ์คิ้วนะคะค่ะ มันจะต่างกันนะคะเพื่อนๆ ต้นมันจะไม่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 สวยนะคะ ถ้าเราถ้าเราโอบต้นมันจะสวย แต่ถ้าเรา ยักษ์คิ้ว ต้นมันไม่สวยแต่ว่านะคะ แต่ว่า หัวมันนี้ จะต่างกันตรงที่หัวมันนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ สาวอีสานใต้ได้ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยโดยการที่ไม่ได้ขุดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเปรียบจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนจาก จากการที่เราใส่ปุ๋ย โยนใส่เง่ามันเลยนะคะ แล้วจากการที่เราขุดมันจะต่างกันอย่างไร เรามาดูค่ะ ตอนนี้สาวอีสานได้ใส่ปุ๋ยคือโยนใส่กกไปเลยนะคะ โยนใส่กอ กอนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าเวลาฝนตกมานะคะเพื่อนๆ ฝนตกมาน้ำมันจะไหลช้าออก เพราะว่ามันของเราถ้าประมาณ สักสามถึงสี่เดือนนี้ สาวอีสานอยากให้ขุดดีกว่านะคะ ขุด นะคะ ขุดมันจะดีกว่ากว่ากันเยอะ เพราะว่าเวลาฝนตกมามันจะอยู่ตรงกลางร่องจ้ะเดี๋ยวจะพามาดูเนาะ อันนี้มันได้สี่เดือนกว่าแล้ว ตอนนี้ระหว่างร่องมันจะดูห่างสักหน่อยนะคะ ระหว่างห้องระระระหว่างร่องนะคะ มันจะดูห่างค่ะ แต่ว่าเรื่องหัวนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ จะเน้นหัว เพราะว่า หลายๆอย่างที่เขา อ่าอย่างการเกษตรเขาก็พูดบอกว่าถ้า ถ้ายักคิ้วนี้หัวมันจะรู้สึกว่าดีกว่า เพราะว่า มันจะขยาย เพราะว่าร่องมันจะเตี้ยๆนะคะ ขยายไป อันนี้เรามาดูนะคะ ตัวนี้ก็ขุดนะคะ ตัวนี้สาวอีสานก็ขุดนะคะ ขุดสองข้างเลย นะเรามาดู ขุดสองข้างเลย พอเวลาฝนตกมาปุ๊บ เขาจะมีร่องที่เป็นร่องข้าง ตรงนี้กักเก็บน้ำเอาไว้นะเห็นไหมรอยขุดนะคะรอยขุด แล้วดินจะแยะดีจังนะคะดินแยะดีจัง รอยขุดทั้งนั้น มันไม่สวยนะคะไม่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 ค่อยสวยแต่ว่าลองลองโกยดูหัวมันแล้ว สี่เดือนก็ถือว่าพอใจนะคะเพราะว่าตัวนี้ สาวอีสานใต้ได้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวไป หนึ่งครั้งแล้วนะคะจะรออีกประมาณสัก น่าจะเป็นเดือนปลายปลายเดือนตุลา นะคะเดือนตุลา น่าจะระเบิดอีกครั้งหนึ่งคือจบงาน พอเราปลูกมัน เราศึกษาเนาะพูดถึงว่าก่อนที่สาวอีสานใต้จะ มาบรรยาย เกี่ยวกับเรื่องมันก็แล้วแต่นะคะ สาวอีสานใต้ก็จะศึกษาด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็จะให้ความรู้คนไหนที่ อยากจะรู้อะไรมากมายก็มาศึกษาด้วยตัวของตัวของเราเองปลูกนะคะ ว่าจะศึกษาได้ขนาดนี้เพื่อนๆ เนาะพูดถึงนะ ก็ใช้เวลาระยะเวลาเป็นปีนะคะเพราะว่า นะ การปลูกมันนี่ต้องใช้ระยะเวลานานอันนี้ก็คือ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยได้ เกือบเดือนแล้วนะคะตั้งแต่ ตั้งแต่สามเดือนเหนื่อยนะคะเดินขึ้นเขามาเหนื่อยได้ยินเสียงหอบไหม ค่ะตอนนี้จะขุดเนาะ เพราะว่าสาวอีสานใต้นี้จะ อยากไม่ไม่ไม่อยากใช้ยาฆ่าหญ้าแต่พอเอาไม่ทันก็ต้องใช้แต่กับการที่ใช้คือ ใช้ยาอ่อนๆนะคะเราไม่ใช่ยาแก่นะคะใช้ยาอ่อนๆเอาแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะเราเก็บแต่ตามในร่อง ตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่เดือนนะคะ นี่คือการขุดนะคะขุดใส่นะคะ เห็นไหม กลางร่องตรงนี้เพื่อนๆมาดูค่ะ เนี่ยรอยขุดนะคะตรงนี้รอยขุด กลางร่องตรงนี้ตรงนี้รอยขุด นะคะขุดใส่ปุ๋ย ค่ะจะต่างกันนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ที่ที่ให้ดูที่ที่โยนใส่ใส่เง่า ใส่ต้นมันเนาะต้นมันก็จะแก่ง จริงๆแล้ว ต้นมันจาก จากหัวมันตรงนี้ เวลาเขาเดินรากเดินหัวนะคะหัวก็จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าสาวอีสานไม่ไม่ไม่ได้ปลูกห่างปลูกถี่นะคะเพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินเก่าแล้วก็จะวัดระยะและอีกอย่างตรงนี้จะเป็นการยักคิ้วมันจะไปตามธรรมดาของเขาเลยนะคะไม่มีอะไรขัดเลยเพราะว่า เดินรากดี ต้องยอมรับนะคะยักคิ้วเดินรากดี เพราะว่าขุดดูแล้วเพื่อนๆเอ้ย หัวดีนะคะหัวดีมากเลย ค่ะ ทำอะไรก็ได้เนาะพูดถึงว่าที่เราทำการเกษตรนะคะ ถ้าเราทำอะไรแล้วถ้ามันดี นี่ก็อยากจะ ก็คืออยากจะแนะนำนะคะ อย่าเสียเวลาตรงตรงที่คิดว่าจะเสียดาย เพราะว่ากับการที่เราลงทุนนะมันเป็นปีนะคะ อันนี้ก็จะมีใบหงิกนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆใบหงิก แต่แต่สาวอีสานไม่เคยกลัว เพราะว่า ใบหงิกใบงออะไรก็แล้วแต่ถ้าเจอปุ๋ย ไม่ลงหัวให้มันรู้ไปเนาะพูดถึงนะ ค่ะ ตรงนี้ถือว่าพอใจมากสี่เดือนกว่าแล้วเพื่อนๆนะคะ ค่ะ หัวนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ขั้นต่ำคือด้ามมีดแล้ว เท่าด้ามมีด เดี๋ยวจะให้มาดูหัวมันเนาะพูดถึงนะ ตัวนี้จะเป็นมันแปดหนึ่งนะคะพันแปดหนึ่งตัวนี้ ต้นมัน สวยนะคะ ไม่ค่อยได้ฉีดนะคะ ฉีดฮอร์โมนแค่สองครั้งเองนะคะ เราจะเน้นตรงที่นะคะระเบิดหัว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลย ก็คงจะยากเนาะเพราะว่า ประสบการณ์เรามีแล้ว เราใส่ปุ๋ย ครั้งครั้งแรกนะคะ คือก่อนที่จะลงปลูก เราจะหว่านปุ๋ยก่อนนะคะ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะคะ แล้วพอจากนั้น สาวอีสานก็จะมาลง ปุ๋ยอีก ก็คือ สามถึงสี่ เดือนนี้จะต้องมาลงปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะคะ คือปุ๋ยสูตรนี้จะเป็นอ่าสูตร ที่สาวอีสานใส่นะคะ จะเป็นปุ๋ย ไม่ใช่สูตรเสมอนะคะ สูตรสิบแปด กับแปดแปดนะคะ แล้วก็เอายูเรียใส่ผสมไปด้วยนะคะ เพราะว่ายูเรียนี้จะทำให้ต้นเขาสวยแล้วใบเขานะคะ เดินดีด้วยนะคะ แล้วจะเน้น นะคะ เราจะมาจะมาให้ดูนะคะ เนี่ยจะจะจะให้ดูเลยว่า หัวมันที่เราระเบิด ด้วยนะคะ ตรงนี้อันนี้เป็นพันแปดหนึ่งนะคะ สาวอีสานจะปลูกหลายพันเหลือเกินเพราะว่าหาต้นยากเนาะพูดถึงปีที่แล้ว ก็ต้นมีไว้ก็ประมาณหกไร่ก็แทบไม่พอเนาะแบ่งหลายๆคนด้วยกันเนาะพูดถึงแบ่งลูกสาวนี่ก็ไปสิบเกือบสิบไร่นะคะ ปลูกยากเนาะพูดถึงว่า อ่ะเดี๋ยวสาวอีสานจะมาดู ให้ดูว่า จากที่ เนาะ จากที่ เราปลูกได้สี่เดือนมีอะไรบ้างนะคะ หัวจะโตขนาดไหนเรามาดูนะคะ ที่เราระเบิดหัวไว้ก็ประมาณเกือบเดือนแล้วตอนนี้นะคะ มาให้ดู ฝนตกดีนะดู เมื่อคืนก็ตกแรงนะเพื่อนๆนะคะ ฝนตกดี นะคะมาดูตอนนี้พันแปดหนึ่ง ปลูกลึกนะตอนหน้าแล้งนะคะปลูกประมาณเดือนพฤษภา อืม ปลูกลึกมาก <laughs> รากเขาเดินดีนะเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวสาวอีสานจะให้ดูว่า มันที่ที่เราปลูกนะคะ นะอย่างน้อย อย่างน้อยตอนนี้สี่เดือนโอ้โหหัว มาดูหัวค่ะ ค่ะนี่ชั้นแรกนะ เพราะว่าหัวมันนี้เขาไม่ได้ขึ้นแค่ชั้นเดียวเนาะ ก็จะขึ้นจากข้างบนก่อนแล้วลงไปข้างล่างก็จะเป็นหลายชั้น แต่ว่าพันแปดหนึ่งนี้บอกตรงๆเลยนะคะ ถ้าไม่ถึงสิบเดือนอย่าถอนนะคะเพราะว่า เขาต้องการเวลานะคะเขาต้องการเวลาของเขา เดี๋ยวก็พันแปดเก้าด้วย ขั้นต่ำคือประมาณเกือบสิบเดือนนะคะ ค่อยถอนได้เนี่ยเห็นไหม หัวมันดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ หัวมัน ตอนนี้เห็นได้แล้วเท่าด้ามมีดแล้วนะคะ ตอนนี้ เท่าด้ามมีดแล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่อยากให้ปลูกลึก เพราะสาวอีสานไม่อยากจะปลูกลึกแต่ต้องปลูกลึกเพราะอะไรนะคะ ปลูกลึกเพราะว่ามันต้านแล้งได้ เนาะพูดถึงนะถ้าต้านแล้งได้มันก็จะอยู่ได้เนาะพูดถึง เห็นไหม ตอนนี้ถ้าด้ามมีดแล้วเพื่อนๆเท่ากันกับด้ามมีดเลย เท่ากันเลยนะคะเท่ากัน นะคะด้ามมีด ด้ามมีดของสาวอีสานจะใหญ่หน่อย <laughs> แต่ก็ถือว่าภูมิใจเนาะพูดถึงเห็นไหม เห็นไหม ใหญ่เลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวตัวนี้พันแปดหนึ่งนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดู อ่าอีกพันหนึ่งเนาะพูดถึงว่า ค่ะตอนนี้ ไว้ก่อนเนาะ จะมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนเนาะ มีหลายพันเนาะพูดถึงนะ อันนี้ อ่าเดี๋ยวจะมาให้ดูตัวนี้เป็นพันซีซีนะคะ อ่าพันซีซีเขาไม่ค่อยเป็นโรคนะคะพันซีซี แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะ พันซีซีจะโตเร็วนะคะจะมาให้ดู เนาะจะมาให้ดูด้วยว่า พันซีซีหัวก็จะเป็นเช่นไร นะคะเมื่อกี้ดูแปดหนึ่งไปแล้วเราจะมาให้ดู ว่าจากที่เราใส่ปุ๋ย นะคะ เห็นไหมรอยขุด เนี่ยรอยขุดเวลาฝนตกมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีก เราจะได้ดูจะได้หายสงสัยบอกว่า โอ้โห จะได้หายสงสัยเนาะจากการที่เราโยนใส่กกโยนใส่กกบางคนก็บอกนะคะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องอะไรแต่ดิฉันคิดระยะยาวนะคะ สาวอีสานเป็นคนที่คิดระยะยาวบอกว่าถ้าโยนใส่กกโยนใส่กกสมมติว่าฝนตกมาเยอะๆฝนตกมาจริงๆแล้วมันก็จะไหลหนีอุ้ยและอีกอย่างหนึ่งถ้าเรานะคะ ขุดแล้วกบเนี้ย พืชจะกินได้นานนะคะ โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ปลูกลึก ตัวนี้ไม่ได้ปลูกลึกนะคะ ตัวนี้ปลูกตื้นๆ อันนี้พันซีซีนะคะ หัวก็จะเป็นสีชมพู ถ้ามองอีกทีมันก็จะเหมือนเป็นแปดเก้าแต่หัวเขาไม่ยาวนะคะ พันซีซี หัวดีนะ พันเนี้ย หัวดี นะคะโอ้โหหัวใหญ่เหมือนกันเลยเพื่อนๆ หัวใหญ่เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ จะให้ดูหลายๆพันธุ์ด้วยกันเนาะ จากที่สาวอีสานปลูกมันเนาะ การขุดง่ายนะคะ ถ้ายักคิ้ว นะคะ เนี่ย โอ้โห ต้องยอมรับเลยนะคะ อือหือ รากก็เดินดีมากเลย เดินดีจริงๆ เดี๋ยวให้ดูหน่อยนึงนะ หัวกิมกันเลย อือหือ เท่าด้ามมีดแล้ว หัวกิมกันเลยเพื่อนๆ นี่คือ มันพันซีซีนะคะ มันพันซีซี รากเขาหัวเขาจะไม่ยาวนะคะผ้าพันซีซีแต่จะดกมากเลยกีมกันขึ้นเลยนะคะ กีมกันขึ้นเพราะว่าถ้าเราปลูกมันนี้ขั้นต่ำไร่ละสามไร่ละสามตันก็ถือว่าหรูแล้วนะคะเพราะเพราะว่าสาวอีสานก็เคยปลูกนะคะ อ่าไร่หนึ่งได้ห้าตันกว่าตอนนี้ก็ ก็จะให้ประมาณห้าถึงหกตัน